Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, teacher.
Good morning, student. เป็นไงบ้างพวกเรา ตอนนี้ก็อยู่ ม.6 กันแล้วละสิ เป็นปีสุดท้ายแล้วเนาะ อาจารย์ก็อยากทราบว่า เราทุกคนเนี่ยได้วางแผนหรือยังว่าจะเข้ามหาลัยไหนหรือว่าคณะอะไร
เฮ้ย พวกแก ที่กูพูดมามันก็ถูกนะเว้ย
ใช่ เพราะว่าพวกเราอยู่ ม.6 แล้ว มันเหลือเวลาอีกไม่มาก
พวกแกไม่เป็นไรหรอก แต่ฉันนี่สิไม่มีเงิน
เฮ้ย แกอย่าพูดแบบนั้นสิ ฉันว่ามันมีทางออกนะ แกลองมาขายของออนไลน์ดูไหม เดี๋ยวนี้เขานิยมขายกัน
น่าสนใจดีนะ อัสสลามุอะลัยกุมแม่
วะอะลัยกุมุสสลาม
อยากได้โทรศัพท์
จะทำอะไรเหรอลูก
หนูอยากขายออนไลน์ แม่เข้าใจหนูบ้างสิ นี่มันยุคไหนกันแล้ว
ยอ ได้ ได้ เดี๋ยวแม่จะเก็บตังค์ซื้อให้ลูกนะ เป็นเด็กดีนะคะ
ค่ะ
อ่ะ นี่โทรศัพท์ที่ลูกอยากได้
ขอบคุณค่ะแม่ หนูรักแม่ที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับฟาฟา Beauty Shop วันนี้ฟาฟามีของดีของเด็ดจะมาให้คุณลูกค้าดูนะคะ นั่นก็คือมาสก์หน้า มาสก์หน้าตัวนี้นำเข้ามาจากจีน ที่รักกดตะกร้าเลยค่ะ รหัส CF T2
เฮ้ยพวกแก ทำไมช่วงนี้อะฟาฟ่าขาดเรียนบ่อยจังวะ
เออ ใช่ แต่ไลฟ์สดไม่เคยขาดเลยนะ
เออ ก็คนมันดังเนาะ ดังแล้วหยิ่ง
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย ฟาฟ่า มานั่งก่อนสิ
เฮ้ย พวกแกดูนี่สิ นาฬิกาที่ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่ พวกแกไม่มีปัญญาซื้อหรอก
เฮ้ยฟ้าฟ้าแกเห็นพวกฉันเป็นเพื่อนอยู่อีกไหมวะ
เอาก็จริงนี่ พวกแกก็เป็นคนกระจอกกระจอกแบบนั้นแหละ
นี่ฟ้าฟ้าจะมากเกินไปแล้วนะ
เออ ก็คนมีเงินจะทำอะไรก็ได้
แม้ตอนแกจนแกอย่าลืมสิว่าใครอยู่ข้างๆแก
ตอนนี้แกรวยแล้วนี่ แต่อย่าลืมสิว่าเมื่อก่อนน่ะแกใช้ชีวิตยังไง
จ้า งั้นตัดเพื่อนกันเถอะ
นี่แก
ถึงสักทีนะตัวเอง
ใช่ก็คิดถึงไง ถึงได้มาหาไปเราไปถ่ายรูปกัน
เฮ้ยฟ้าฟ้าแกทำอะไรลงไปวะ คิดถึงแม่ตัวเองบ้างสิ
ให้ยายุ่งได้ไหมเกะกะว่ะ
เอานี่ฟาฟ้าทำไมที่นี่ทำไมกัน แล้วมากับผู้ชายคนไหนเนี่ย มาตรงนี้เลยฟาฟ้า
หนูเป็นไรยุ่งเรื่องของหนูทำไม
ปกติหนูเป็นเด็กดีนะ หนูเก่ง แล้วก็หนูมีความสามารถมาโดยตลอด
A few moments later.
นักเรียนดีเด่นนี่ต้องเป็นทฤษฎีด้วยปะ
ที่แท้ก็เป็นแค่แม่ค้ากระจอกกระจอก
ทฤษฎีว่ะ
เห็นไปนัดพบกับผู้ชายนี่ เรื่องราวสอนใจเราควรระมัดระวังในการเล่นโซเชียล ดาบสองคมสังคมโซเชียลเล่นถูกวิธีห่างไกลห่างนะ